สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ของคนราศีพฤษภ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วชอบก็กดติดตามนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ชอบกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ อย่าได้เสียเวลาฝืนทนฟังต่อนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าความรักความสัมพันธ์ของคนราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้เป็นยังไงนะคะ จะหวานแบบหวานเจี๊ยบไหม หรือว่า มีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นกันนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ บางทีเนี่ยความรักบางความรักเนี่ยมันก็เริ่มไม่ได้เพราะว่าการไม่ move on อะการไม่ move on การยัง ไม่พาตัวเองออกจาก จุดที่ มันเคยเจ็บปวดหรือจุดที่มันเคยทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นลักษณะของการที่ยังออกจากพลังงานแย่ๆ พลังงานเดิมๆ หรือเรื่องราวของคนเดิมๆไม่ได้ มันยัง move on เป็นวงกลมอยู่ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยยัง move on เป็นวงกลมเพราะอะไร เพราะว่าคุณมัวในระหว่างที่คุณจะ move on น่ะ คุณนึกถึงแต่สิ่งดีๆของเขา เขาเคยดีกับฉันอย่างนั้น เขาเคยดีกับฉันอย่างนี้ ถ้าเราอยาก move on จริงๆอ่ะ เราต้องนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีที่เขาเคยทำกับเรา ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยนะที่ทำกับฉันอย่างนี้ อย่าไปหาเหตุผลเพื่อที่จะยื้อความรู้สึกของตัวเองให้มันอยู่ต่อไป อย่าเป็นคนใจดี คนราศีพฤษภในเดือนในเรื่องของความรักนี่คือแบบว่า ใจดีมาก ใจดีเหลือเกิน ใจกว้าง ใจกว้างดั่งมหาสมุทร อะไรก็ได้ฉันรับฟังหมดพูดมาเลย ขอแค่เธอแก้ตัวสักนิดนึง ฉันฟัง ฉันรับฟัง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนโสดนี่คือแบบว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะ คือใจนึงก็อยากเริ่มต้นกับใครก็ได้ กับใครสักคน อยากเอาใจไปพิงไว้กับใครสักคน แต่ใจนึงก็ยังคิดถึงคนเก่าๆ คนเดิมๆ เรื่องเดิมๆที่แบบว่า คือเป็นเหมือนกับคนที่เป็นคนโสดที่เหมือนอกหักอยู่ตลอดเวลา จะเป็นฟีลอย่างนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือแค่ เหมือนรออะ รอว่า ฉันก็ยังหวังอยู่นะว่าวันหนึ่งเขาจะแบบ เขาจะกลับมาไหม เขาจะแบบ สักนิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย สักห้วงความคิดนึงที่เขาคิดถึงเรา อะไรอย่างนั้น เหมือนพลังงานนี้มันจะไปตรงกับคนที่ move on ไม่ได้นะคะ move on ไม่ได้ แล้วก็แบบว่าถึงเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ ใจดีเกินไป บางทีถ้าเราใจดีถูกคน ถ้าเราใจดีกับถูกคน มันก็จะเป็นผลดี ก็จะแบบว่า อย่างน้อยเนี่ย เราก็ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นเนี่ยมองความใจดีของเราเป็นความใจง่าย พูดทำลายจิตใจเลยนะตรงเนี้ย <laughs> คือถ้าเขาเนี่ยมองเราความใจดีของคุณเนี่ยเป็นความใจง่าย เขาก็จะรู้สึกว่าคุณก็เหมือนของตาย อันเนี้ยพูดตรงๆตรงนี้เลยว่า คุณก็เหมือนของตายที่เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ถามว่าคุณค่าของเรามันอยู่ตรงไหน คุณค่าของเราคือ 1 เราต้องรักตัวเองก่อน การรักตัวเองคืออะไร อันนี้เราไม่อยากมานั่งบอก เฮ้ย การรักตัวเองมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้คุณห่วงความรู้สึกของตัวเองนิดนึงว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ความสุขของคุณแล้วอะ คุณก็ออกมา แต่คุณรู้สึกว่าความสุขนั้นนะมันคือความสุขของฉันจริงๆนะ มันไม่ใช่ความสุขจอมปลอมที่แบบว่ารักไปเจ็บไปอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็อย่าดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนกับ เวลาเราไปหาหมอแล้วหมอให้แบบฉีดยาเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆ ไม่ยอมรักษาหาสาเหตุที่แท้จริงอะไรอย่างนี้นะคะ คุณนี่คือพร้อมให้เขาทุกอย่างเลยนะ จริงๆ คนราศีพฤษภในเดือนนี้นี่คือใจกว้างสุดๆไปเลยอะ ใจกว้างสุดๆไปเลย ใจกว้างกับคนเดิมๆนะ คนที่เคยทำให้เจ็บอะ คำนี้เหมาะกับคนราศีพฤษภในเดือนนี้มากๆ คือคำว่ารู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก เพราะสิ่งเนี้ยถามว่าเป็นคนโสดแล้วมีคนมาจีบได้ไหม มีเข้ามา มีเข้ามาเหอะ มีเข้ามาเลยไม่เป็นไร คุยด้วยได้ แต่ก็คือทำเหมือนตัวเองเป็นคนอกหักตลอดอะ ถ้าใครที่เข้ามาส่องคนราศีพฤษภเนี่ย คือถ้าเขาจะมีอาการประมาณนี้แหละ คือเหมือนคุยกับเรานะ แต่บางทีก็แบบบางครั้งเขาไปเพ้อในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่ารู้สึกเหมือนเขาอกหักอยู่ตลอด ทั้งๆที่เราคุยกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นไปเนาะ เป็นการเปิดใจที่เหมือนไม่เปิดใจ เป็นการเปิดใจที่ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เหมือนมันเหมือนมีอะไรวนๆเวียนๆอยู่อะค่ะ มันมีอะไรวนๆเวียนๆอยู่ที่มันแบบเป็นการเริ่มเปิดใจแบบเปิดใจปลอมๆอะ เปิดใจปลอมๆ เปิดใจแบบ อ่ะ ก็พูดว่าเปิดใจไปงั้นแหละ แต่ในใจก็คือแบบยังมัวเอาเขาคนเก่ามาเปรียบเทียบกับคนที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มีสิ่งดีๆอยู่ดีดีแค่ไหนก็ไม่เอาอะ ฉันจะถอยหลังให้ ฉันไม่เอา ฉันไม่เอาสิ่งนี้ ฉันอยากไปหาสิ่งที่ฉันต้องการ เรียกว่าเดือนมีนาคมเนี้ย คนราศีพฤษภแอบมีความเอาแต่ใจในเรื่องของความรัก แอบมีความเอาแต่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ บางทีก็ไม่นิดหรอกนะ บางคนอะ บางคนนี่คือแบบว่า อ๋อ ชะงักเลย เบรกเลย หลังชนฝา ไม่เอา ไม่เอา ปากพูดว่าโสด อยากมีคนคุย แต่ไม่ยอม move on คือ มันเหมือนแกเรียกคนขึ้นไปนั่งบนรถแกอะ อยากให้เขานั่งไปเป็นเพื่อน แต่แกไม่ยอมเอาข้าวของของคนเก่าอะที่เคยนั่งตรงนั้นออก แล้วก็จะไปให้เขาไปนั่งตรงไหนวะ ฮะ แกจะให้เขาไปนั่งตรงไหน คือ <laughs> เอาจริงๆนะ ใครที่เข้ามาหาคนราศีพฤษภในช่วงเดือนเนี้ย เป็นช่วงเดือนที่หินมากๆ หินจริงๆ ยากเหลือเกิน ดุจดังหินผาอะไรประมาณนั้นอะ คือจะว่าเขาดื้อเหรอ มันก็ไม่ใช่ความดื้อ แต่มันเป็น คือแบบว่าปากก็พูดอะ เหมือนที่เราบอกว่าปากเขาก็พูดแบบนี้ แต่ใจเขาคิดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คนที่มันจะทลายกำแพงเข้าไปมันลำบากนะเว้ย เขาเหนื่อยนะ เขาต้องเสียเวลานะ แล้วก็ดึงดราม่าไปอีกว่า อ้าว ถ้าเสียเวลาก็ไม่ต้องตามมาสิ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือบางครั้งอะ เข้าใจแหละว่าสวย เข้าใจแหละว่าหล่อ เข้าใจแหละว่ามีคุณค่า แต่บางครั้งคุณก็ต้องเข้าใจว่าคำว่าแฟร์ๆอะ การที่อยากให้คนเข้ามาแต่ตัวเองไม่ยอมขนของของคนเก่าออกไปจากไหน ออกไปตัวเองเลย ความทรงจำก็ยังเก็บไว้ เก็บไว้ได้ความทรงจำอะ แต่ว่าอย่าเหลืออะไรที่มันเป็นความลำบากใจ ที่มันทำให้คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย รู้สึกว่าเข้ามาแล้วเป็นส่วนเกิน อย่าทำให้ใครเขารู้สึกแบบนั้นนะคะ มันมีคนเข้ามานะแก มันมีคนเข้ามา มันมีคนเข้ามา แล้วเขาเนี่ยคือเรียกว่า เขาจะพยายามทุกทางแหละ เขาจะพยายามทุกทางเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาจะพยายามทุกทาง แต่คือคุณก็เล่นแง่ บางทีคนพฤษภเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นแง่หรอก แต่บางทีพฤษภตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา move on ได้จริงๆไหม นึกออกปะ เพราะว่าในใจลึกๆมันยังแอบเปรียบเทียบระหว่าง คนนี้ที่เข้ามากับคนนั้นที่จากไปอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆ ถ้าเรา เป็นคนที่เขารักเขาชอบอยู่ เขาไม่เดินออกไปหรอก ง่ายๆ เขาไม่เดินออกไปหรอก ต่อให้มันเป็นกรณีมือที่3ก็ตาม ถ้าเขาไม่เป็นคนดึง เราจับมือกันอยู่2คนน่ะ ถ้ามืออีกข้างนึงของเขาไม่จับมือใครคนนั้นน่ะ ต่อให้คนคนนั้นเป็นคนมาจับมือเขาก็ตาม ถ้าเขาไม่รั้งมือนั้นไว้สักนิดนึงอ่ะ มือข้างนั้นและตัวเขาจะไม่ไปจากเราเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ฉันมีค่าในตัวตนของฉัน เพราะฉะนั้นแล้วการ move on เนี่ย มันมีค่าที่สุดในชีวิตคุณค่ะ คุณจะได้มาให้เวลาชีวิตของคุณจริงๆ โดยที่ไม่ใช่ใช้ชีวิต ไปวันๆหนึ่งเพื่อที่จะคิดถึงใครสักคนที่เขาไม่เคยคิดถึงคุณเลย โอเค เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าว่าอยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรคนราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้ ปลดปล่อยพลังงานเดิมๆ เห็นไหมไพ่ยังบอกเลย ปลดปล่อยพลังงานเดิมๆได้แล้ว อะไรที่มันทำให้เหนื่อยล้า อะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆ พลังงานแย่ๆ ถ้าพลังงานนั้นมันดี ไม่ทำให้คุณปวดหัวถึงทุกวันนี้ จริงๆ จริงๆนะ ถ้าพลังงานนั้นมันดีอ่ะ คุณจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ Free yourself ค่ะ ก็เป็นตัวของตัวเองไปเถอะ ปลดปล่อยตัวเองเถอะ อย่าแบบมัวกักขังตัวเองอยู่ในความคิดที่ว่า ไม่เอาไม่เอา อยู่แบบนี้ฉัน happy แล้ว คุณบอกตัวเองว่าคุณ happy อ่ะ แต่ทุกๆครั้งที่คุณจะก้าวออกจาก safe zone พฤษภเป็นคนที่มีความสดใสอยู่ในตัวนะ เป็นคนที่อยู่กับเพื่อนกับฝูงแล้วแบบคุยสนุก เป็นคนสดใส แต่พอแบบเข้าโหมดความรักอ่ะ พฤษภเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบทำตัวเหมือนคนอกหักตลอดเวลา ต่อให้มีแฟนเนี่ยก็คือแบบรู้สึกว่าฟังเพลงรักแล้วมันไม่ค่อยเข้าหู แต่ถ้าฟังเพลงอกหักนี่คือแบบกินใจมากชอบเหลือเกินเลยอย่างนั้นอะจนบางครั้งเนี่ยแฟนที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยรู้สึกว่าเธอเป็นอะไรเนี่ยเราไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นฟีลแบบว่า อกหักแต่ไม่กล้าบอกผัวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ไพ่แนะนำทั้ง2เซตทั้งไพ่แนะนำแล้วก็ไพ่หลักนะคะ ได้บอกไปคือปลดปล่อยคนในอดีตไปซะปลดปล่อยพลังงานลบๆพลังงานไม่ดี พลังงานที่ทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยในอดีตไปซะ แบกไว้มันก็หนักเปล่าๆนะคะ แล้ว ต่อสู้มันต้องสู้กันนิดนึงกับความคิดในสมองที่แบบสะกดจิตตัวเองมานานอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวเองให้ มากๆ คุณคือ safe zone ของคุณเอง ไม่ใช่เขาที่เป็นคนบอกว่า คุณคือคนน่ารัก คุณคือ safe zone ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าหลงเชื่อเขา เขามาหลอกอะไรก็อย่าไปเชื่อเขามาก คำพูดเพราะๆคำพูดหวานๆนะ บางทีก็ใช้สมองคิด อย่าใช้ใจฟังนะคะ โอเคค่ะ คนราศีพฤษภในเดือนนี้ขอให้คุณเป็นคนที่ไม่โดนหลอกนะคะ ขอให้คุณเจอรักดีๆนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้เดือนมีนาคมนี้ สวัสดีค่ะ